สวัสดีค่ะ หลายเมืองในโลกตอนนี้นะคะ พยายามที่จะทำให้เมืองนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้มากขึ้น เพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่สาธารณะเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้มองเรามองโลกจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวอย่างที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ กับการปรับพื้นที่ของเมืองให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ Mister Lim, what is the ultimate goal of urban planning for Seoul?
네, 추상적으로 들릴 수 있겠지만 시민의 행복입니다. 과거에는 어, 도시의 성장과 경제 발전 어, 이런 차원의 개발이 많이 이루어졌습니다. 지금 현재 어느 정도 성장이 어, 이루어진 상황에서는 어떤 그 안에 있는 사람들이 보다 어, 행복하고 쾌적하게 살 수 있는 그런 거에 초점을 맞추고 있습니다. 그와 함께 그렇지만 여전히 세계 도시와 경쟁할 수 있는 그런 경쟁력을 갖추는 것도 여전히 중요한 목표입니다.
ตกเย็นลำธาร Cheonggyecheon เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ มีคนมานั่งเล่นเดินเล่นค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าก่อนหน้านี้บริเวณตรงนี้จะมีถนนคล่อมลำธารอยู่ แถมยังมีทางยกระดับนั้นตัดผ่านอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ แต่ว่าในสมัยของอดีตประธานาธิบดีลีเมียงบักสมัยที่ยังเป็นนายกเทศมนตรีกรุงโซล วางแผนที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ค่ะ เพื่อให้ชีวิตของผู้คนนะคะ มีคุณภาพที่ดีขึ้น มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้น ก็เลยเอาทั้งถนนยกระดับทิ้ง เอาถนนทิ้งออกไปนะคะ แล้วก็ฟื้นลำธารจากที่สกปรกนะคะ ก็ฟื้นให้มีความสะอาด แล้วก็ทำให้เป็นถนนคนเดินค่ะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะคะ ชาวกรุงโซลเอง หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็นิยมมาเดินค่ะ แถมมาเดินแล้วเนี่ยบางครั้งก็จะมีการแสดงด้วยนะคะ ก็สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้เต็มที่ทุกรูปแบบค่ะ
ลำธารชองแกชุน สายน้ำสำคัญใจกลางกรุงโซล เป็นลำธารประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โชซอน ความยาวราว สิบเอ็ด กิโลเมตร ไหลผ่านกรุงโซล แนวตะวันตกไปยังตะวันออก ปลายทางไปบรรจบกับแม่น้ำฮัน แม่น้ำสำคัญของกรุงโซล ประวัติศาสตร์อันยาวนานของลำธารชองแกชุน เคยเป็นลำธารที่บรรดาแม่บ้านนำผ้ามาซักกันที่นี่ จนมาถึงช่วงหลังสงครามเกาหลี ผู้คนได้อพยพเข้ามาอยู่ในกรุงโซลมากขึ้น จนเกิดชุมชนแออัดตลอดสองฝั่งลำธารชองแกชุน มีสิ่งสกปรก สิ่งปฏิกูลต่างๆ ทิ้งลงจนแม่น้ำเน่าเสีย ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้มีการก่อสร้างถนนคอนกรีตคร่อมลำธารตลอดแนว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีการสร้างทางยกระดับขึ้นไปคร่อมอีกชั้นหนึ่ง ระยะทาง ห้าจุดหก กิโลเมตร กว้าง สิบหก เมตร จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นายกเทศมนตรีกรุงโซล ลีเมียงบัก ได้ริเริ่มโครงการรื้อทางยกระดับและฟื้นฟูลำธารชองแกชุนขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในกรุงโซลให้สอดคล้องกับระบบนิเวศ และฟื้นฟูประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพื้นที่ที่หายไปนานกว่า สามสิบ ปีให้กลับคืนมา โครงการฟื้นฟูลำธารชองแกชุนได้ใช้เงินดำเนินการไปถึง เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เปิดให้ประชาชนได้เข้าใช้พื้นที่เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แม้ตอนแรกจะมีเสียงคัดค้านจากทั้งผู้ประกอบธุรกิจโดยรอบและนักอนุรักษ์ว่าใช้งบประมาณสูงเกินไป และการออกแบบลำธารชองแกชุนใหม่ไม่ได้สอดคล้องกับระบบนิเวศและประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง รวมทั้งยังมีค่าบริหารจัดการที่เพิ่มขึ้นทุกปีด้วย แต่ประโยชน์ที่ได้รับหลังจากเปิดใช้แล้ว นอกจากประชาชนชาวกรุงโซลจะใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้ว ยังทำให้น้ำสะอาด มีธรรมชาติที่เหมาะสมให้สัตว์ได้อาศัย ทั้งปลา นก และแมลง เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยังมีการวิจัยด้วยว่าลำธารชองแกชุนแห่งนี้ช่วยให้อุณหภูมิในพื้นที่ใกล้เคียง ลดลงเฉลี่ย สามจุดหก องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับบริเวณอื่นของกรุงโซล
After the Cheonggyecheon project is completed, has traffic been um, more jammed or has the situation improved?
처음엔 굉장히 많은 사람들이 우려를 했습니다. 어, 그 당시 서울에 어, 새로운 교통 어, 어, 중앙버스 차선제 그리고 어, 아이티 어, 지금 어, 전자 교통 시스템 이런 소프트한 정책들이 어, 그걸 보완해내면서 어, 수요를 분산시키는 그런 정책으로 현재는 어, 그 전과 후에 큰 어, 지장이 없을 정도로 어, 지금 이루어지고 있습니다.
ต้นทางของลำธารชองแกชุน คือลานชองแกที่แยกถนนเซจง มีประติมากรรมขดเกลียวสีสันสวยงามตั้งเป็นสัญลักษณ์อยู่ มีลานน้ำพุที่ไหลไปเป็นน้ำตกต้นทางของลำธาร ตลอดแนวมีสะพานข้ามอยู่ ยี่สิบสอง แห่ง พื้นลำธารออกแบบให้มีทั้งทางราบและหินขรุขระ มีทางลาดลงสู่ลำธารได้ หรือบางช่วงมีหินวางไว้เป็นสะพานให้ข้าม เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆที่อยากเล่นน้ำ แต่จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลห้ามลงเล่นน้ำในบางบริเวณ กิจกรรมของผู้มาใช้พื้นที่ นอกจากพักผ่อนหย่อนใจของคนหลายรุ่นอายุ ทั้งกลุ่มเพื่อน คู่รัก ผู้สูงอายุ หรือพ่อแม่พาลูกๆมาเดินเล่นบ้าง เล่นน้ำบ้าง ยังมีกิจกรรมทั้งการสอนวาดรูป หรือการแสดงพื้นเมืองของเกาหลีก็มีให้ชมเช่นกันค่ะ จุดที่น่าสนใจของลำธารชองแกชุนมีหลายแห่ง เช่น สะพานกวางทงเกียว สะพานประวัติศาสตร์ที่สร้างตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เดิมทีเป็นสะพานไม้ พอถูกน้ำป่าพัดพังเสียหาย ในรัชสมัยพระเจ้าแทจง กษัตริย์องค์ที่สาม แห่งราชวงศ์โชซอน ได้เปลี่ยนให้สร้างเป็นสะพานหิน พระองค์ทรงรับสั่งให้นำหินหลุมพระศพ พระราชินีซินด็อก ในกษัตริย์องค์ก่อน สิบสอง แท่ง มาซ่อมแซมสะพาน ปัจจุบันยังสามารถเห็นแท่งหินที่สลักสลาวสวยงามนี้อยู่ที่สะพานแห่งนี้ ถือเป็นสะพานหินโบราณที่ใหญ่ที่สุดในเมือง ที่ตั้งปัจจุบันถูกย้ายห่างจากจุดเดิมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สะพานซูเปียวเกียว เป็นสะพานประวัติศาสตร์อีกแห่งที่มีการบูรณะขึ้น ตามประวัติสร้างเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และบูรณะเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ เมื่อมีการสร้างถนนคร่อมลำธารชองแกชุน ได้มีการย้ายสะพานไปอยู่ฮองเจดง และนำไปตั้งไว้ในสวนสาธารณะแจงชุงแดนเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นสะพานหินแกรนิตยาว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตร กว้าง เจ็ด เมตรครึ่ง ราวสะพานสลักเป็นรูปใบบัวและดอกบัวบาน จุดน่าสนใจอื่นๆ เช่น บัญชาโด กำแพงภาพวาดขบวนแห่ของกษัตริย์จองโจ ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร วาดบนแผ่นกระเบื้อง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น กำแพงแห่งความหวัง Wall of Hopes ที่ประดับกระเบื้องขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตร ให้คน สองหมื่น คนได้เขียนความหวัง และวาดรูปประดับไว้ที่สองฝั่งลำธาร ลานซักผ้าที่มีแผ่นหินเอียงเลียนแบบลานซักผ้าของแม่บ้านสมัยก่อน รวมทั้งเสาทางด่วนที่ยังเหลือทิ้งไว้ให้ดูเป็นอนุสรณ์ด้วย และที่ดึงดูดความสนใจอีกแห่งคือบ่ออธิษฐานตั้งอยู่ตรงสะพานโมจอนเกียว นักท่องเที่ยวสามารถโยนเหรียญให้ลงบ่ออธิษฐาน โดยทางการจะเก็บเหรียญเหล่านี้ไปมอบให้แก่ผู้ด้อยโอกาส มีหลายสกุลเงินที่ถูกโยนไว้ ไม่เว้นแต่เงินบาทของไทยค่ะ